สวัสดีครับนะผมปรีชาหงอกสิมมาครับ เจ้าของวนพรรณออร์แกนิคการ์เด้น ครับก็จริงๆเราก็กำหนด
น้อง เข้ามาใกล้ไมค์นิดนึง
อนาคตของตัวเราเองได้นะฮะจริงๆผมเป็นศิษย์เก่าของมขเนี่ยครับคณะเกษตรศาสตร์ ก็ได้มีโอกาสได้ไปทำงานที่โครงการซุปเปอร์โอที่มูลนิธิชัยพัฒนา แต่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะกลับมาพัฒนาบ้านเกิดเพราะเรามองเห็นว่า ชนบทของเราเนี่ยได้รับได้รับการทอดทิ้งจากคนมีการศึกษานะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนพอ พอเรียนหนังสือสูงๆเนี่ยก็จะมีค่านิยมอีกแบบหนึ่งก็คือ ทำงานหนักไม่ค่อยได้ ไม่ชอบออกแรง ไม่ชอบทำงานที่มันเป็นอะไรที่ต้องใช้แรงเท่าไหร่ แล้วก็เรารู้สึกว่าพอเราเรียนหนังสือสูงๆเนี่ยเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านกัน ชุมชนผมเนี่ยมีคนที่เรียนหนังสือสูงๆนี่หลายคน แต่ว่าพอถึงระดับที่ต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการพัฒนาจริงๆเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านเลย ไม่มีคนอยู่บ้านนะครับ ก็เลยมองว่าเราเองควรจะต้อง กลับมาเพื่อพัฒนาบ้านเราเองนะครับ ในส่วนที่อยู่ในส่วนของงานอบรมเนี่ยเราก็บอกคนอื่นว่าทุกคนต้องกลับบ้านเพื่อเพื่อพัฒนาชนบท เพื่อพัฒนาบ้านเกิด ในขณะที่เราบอกคนอื่นอยู่หลายปีเราเองยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะนั้นก็เลยตัดสินใจว่าเราต้องกลับบ้านมาพัฒนาบ้านเกิดของเราเอง โดยมา กำหนดอนาคตนะการเป็นนักพัฒนาแล้วก็สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ในชุมชนตัวเองก็เลยกลับมา สร้างสวนที่บ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่น นะครับ ก็คือมาสร้างวนพรรณออร์แกนิกการ์เด้นเมื่อปี สี่เก้า นะครับ เริ่มค่อยๆทำค่อยๆทำนะครับ ซึ่งเป้าหมายในการทำที่นั่นนี่เราต้องการให้ตรงนั้นเนี่ยเป็น แหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหารการกิน เป็นตัวอย่างการพัฒนาในเชิงระบบนิเวศนะครับ โดยใช้แนวคิดของทฤษฎีใหม่เอาเข้ามาพัฒนาพื้นที่ ซึ่งเดิมก่อนที่ผมเข้ามาพัฒนาเนี่ยมันจะเป็นแค่ทุ่งนาอย่างเดียว ซึ่งไม่ได้มีอะไรเลย หน้าฝนก็ปลูกแค่ข้าวนะครับ แล้วก็หน้าแล้งก็ปล่อยไม่ได้ทำอะไรนะครับ เราก็มองว่าการเสียโอกาสจากการใช้ประโยชน์ที่ดินเนี่ยมันเยอะ มัน มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมาก แล้วก็ พอถึงฤดูที่ เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรที่จะงอกเงย แล้วก็มีผลผลิตที่เราให้อยู่ได้เลยนะครับ ก็เลยต้องกลับมาสร้างนะ เราเริ่มในการทำตามแผนเรียกว่าทฤษฎีใหม่นะครับ โดยการจัดการเรื่องน้ำก่อน เพราะว่าพื้นที่ของอีสานเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องน้ำ ฝนเราตกเยอะนะฮะ ภาคอีสานฝนตกเยอะ แต่ว่าปัญหาเรื่องการกักเก็บน้ำค่อนข้างมีปัญหา ตัวที่สองก็คือเรื่องของการจัดการเรื่องระบบนิเวศนะ เราก็ฟื้นฟูเรื่องของป่า ก็กลับไปศึกษาว่า ในเขตภาคอีสาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย พืชพันธุ์แต่ละที่ที่เป็นไม้ท้องถิ่นเรามีอะไรบ้าง ระบบนิเวศที่เป็นระบบนิเวศท้องถิ่นมีอะไรบ้าง ก็เราก็ดูในพื้นที่ของบ้านเราเนี่ยมีไม้วงยาง มีไม้ต่างๆเนี่ยซึ่ง รวมๆกันเนี่ยเราก็เอาแนวคิดเรื่องป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่างเนี่ยกลับมาใช้ในพื้นที่ ก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนปลูกต้นไม้ปลูกป่า ส่วนที่สองก็คือว่าเรามองเรื่องของ ความเป็น อาหาร เรามองเรื่องข้าวเราผลิตข้าวเหลือทุกปีนะครับเราก็ผลิตข้าวให้พอกินแล้วก็ส่วนที่สามก็คือว่า อพอเราเริ่มมีน้ำเริ่มมีข้าวเริ่มมีพื้นที่ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนี่ยเรามองเรื่องของการแปรรูปนะครับเราก็มองเรื่องของการสร้างรายได้จากการแปรรูปสินค้าต่างๆซึ่งที่วนภัณฑ์เองเนี่ยเราก็เอาฐานที่เราสร้างขึ้นมาจากพื้นที่ที่เราทำทฤษฎีใหม่ไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนี่ยกลับมาพัฒนาแล้วก็เพิ่มมูลค่าเป็นสินค้าต่างๆแล้วก็ ที่นั่นเรายังเป็นที่สำหรับการบริการทำกิจกรรมต่างๆที่ที่คนสนใจเข้าไปศึกษาแล้วก็ไปขอคำแนะนำต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์เรื่องของการทำ ผลิตภัณฑ์ลด ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนการทำเวชสำอางนะครับการทำเวิร์กช็อปกิจกรรมต่างๆรวมทั้งการใช้ประโยชน์จาก จากไม้นะที่นั่นเราส่งเสริมเรื่องการทำธนาคารต้นไม้นะครับก็เป็นการออมอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเรามองว่าพื้นที่ของเกษตรกรที่ไม่ได้ทำงานเกษตรเนี่ยตามหัวไร่ปลายนาเนี่ยมันเป็นพื้นที่ว่างเปล่าแต่ถ้าเรามีกล้าไม้ เรามีต้นไม้เนี่ยเราไปปลูกไว้ตามหัวไร่ปลายนาตามคันนาตามพื้นที่ดอนจากพื้นที่ต่างๆเนี่ย ระยะเวลาผ่านไปเนี่ยต้นไม้มันมีการเติบโตมีการเพิ่มมูลค่าเราสามารถตัดมาใช้เป็น ต่อเติมบ้านได้เอามาสร้างบ้านได้มาทำคอกเป็ดคอกไก่เล้าเป็ดเล้าไก่ได้แม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยกฎหมายป่าไม้เขาเริ่มมีการเปิดแล้วก็ยกเลิกไม้หวงห้ามนะครับต้นไม้ถือว่าเป็นสินทรัพย์
ไม้ ไม้อะไรน้องน้องปรีชาขาไม้อะไร
ไม้จริงๆเนี่ยมันเป็นไม้เศรษฐกิจที่เราสามารถเอามาแปรรูปได้ จริงๆเนี่ยตอนนี้กฎหมายมีมีการประกาศแล้วว่าหนึ่งคือยกเลิกไม้หวงห้าม แล้วสองเนี่ยมีพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการใช้ต้นไม้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันทางธุรกิจแล้วก็ค้ำประกันเงินกู้ได้เพราะฉะนั้นต้นไม้มันจึงเป็นสินทรัพย์ที่โตได้นะครับแล้วก็การเติบโตของต้นไม้เนี่ยก็มีการเติบโตแบบ อ่าค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็อาศัยเวลาเพราะฉะนั้นคนที่อ่าปลูกต้นไม้เนี่ยก็ต้องมีเวลาในการรอให้เขาเติบโตแต่ว่าในระหว่างที่เขาเติบโตเนี่ยเราได้ประโยชน์มากมายจากต้นไม้เราได้ร่มเงาเราได้ปุ๋ยเราได้เห็ดนะครับพอมีต้นไม้ขึ้นข้างล่างจะมีจะมีสมุนไพรเกิดขึ้นในป่าเราได้ฟืนเราได้ถ่านเราได้พลังงานเราได้ทุกอย่างจากป่า ในระหว่างที่เขาเติบโตเนี่ยเรามีผลไปได้ระหว่างทางเนี่ยมากมายไปหมดแล้วขณะที่เขาโตได้ที่เนี่ยไม้บางอย่างสิบปีใช้ได้บางอย่างยี่สิบปีใช้ได้บางอย่างสามสิบปีใช้ได้แล้วก็สามารถเอามาใช้ในในการแปรรูปทำสิ่งปลูกสร้างสามารถซื้อขายได้ หรือแม้กระทั่งเราต้องการที่จะ เงินกู้เราก็สามารถที่จะเอาไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้ได้นี่คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการปลูกป่าหรือปลูกต้นไม้เราก็เลยส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยมีการ สร้างป่า อาจจะไม่ใช่ป่าที่เป็นผืนใหญ่ผืนเดียวอาจจะเป็นตามหัวไร่ปลายนาบ้านผมเรียกว่าโพนนะตามโพนตามคันนาเนี่ยมันก็จะมีการปลูกป่าแซมไปในพื้นที่ทั้งหมดซึ่งเรามีสมาชิกที่ร่วมกันอยู่เกือบเกือบสิบหกสิบครัวเรือนนะครับมีต้นไม้ในกลุ่มเราประมาณเกือบเจ็ดหมื่นต้นนะครับ เป็นกลุ่มสมาชิกที่เราขับเคลื่อนกันในชุมชนนะครับภายใต้ ความร่วมมือระหว่างวนภัณฑ์ออร์แกนิคการ์เด้นกับชุมชนที่ว่าธนาคารต้นไม้บ้านทะลีแล้วก็ค่อยๆพัฒนาร่วมกันไป
ค่ะ ค่ะ แล้วการที่ไปโน้มน้าวหรือ ชักชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องให้มาร่วมในการทำแบบนี้กับน้องปรีชาเนี่ยยากไหมหรือใช้วิธีการอย่างไร
เอ่อ เราต้องทำให้เห็น
อืม
จริงๆแล้ววิธีการง่ายที่สุดคือสังคมไทยเป็นสังคมที่ชอบชอบเลียนแบบ อันไหนที่โอเคอันไหนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็จะเลียนแบบเขาจะทำตามเองเพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องทำให้เขาประสบความสำเร็จ หรือว่าทำให้เราเองเนี่ยประสบความสำเร็จได้จริงตัวตัวเราเป็นคนติวที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องสร้างความสำเร็จให้เขาเห็นก่อน
ค่ะ
อย่างเราจะไปชวนเขาทำการเกษตรเนี่ยนะครับเราต้องทำให้เขาเห็นก่อนว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีกว่าเดิมยังไง
อืม
มันมีความสมบูรณ์กว่าเดิมยังไงมันมีความยั่งยืนกว่าเดิมยังไงอย่างเช่นตอนที่ผมไปชวนชาวบ้านปลูกต้นไม้เนี่ย เขาก็บอกว่าต้นไม้ที่ปลูกกว่าจะได้ใช้ ผมก็ปลูกให้ดูก่อน พอปีที่สองเนี่ย ปีที่สามจะเริ่มมีเห็ด ผมก็เก็บเห็ดโชว์ชาวบ้านเลย อ่าผมบอกเนี่ยเห็ดนี่เก็บจากป่าที่ผมปลูกนะ พอปีที่สี่ผมก็ตัดตัดกิ่งไม้ที่มันโตเนี่ยเอามาเผาถ่านแล้วก็ไปตั้งที่หน้าฟาร์มเลยนะครับบอกเนี่ยสินค้าที่มาจากป่า เข้าปีที่ห้าปีที่หกเราผมก็แปรรูปไม้ให้ดูว่าเนี่ยโต๊ะตัวนี้มาจากต้นไม้ที่ปลูกนะเก้าอี้ตัวนี้มาจากต้นไม้ที่ปลูกนะ แล้วก็พัฒนา product สมุนไพรที่เกิดในป่าเราก็มาเป็นแชมพูเครื่องสำอางแล้วก็ทำให้เขาดูว่าเนี่ยของใช้ทั้งหมดในครัวเรือนตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ย มาจากป่าทั้งหมดนะครับแล้วต้นไม้ผมปลูกมาปีนี้ปีที่สิบสี่แล้วนะครับไม้บางต้นมีขนาดโตพอแปรรูปได้ผมบอกนี่อาคารหลังเนี้ยมาจากไม้ที่ผมปลูกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมันเป็นตัวพิสูจน์ พอชาวบ้านเขาเริ่มเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมันได้ผลจริงเขาก็จะเริ่มถามแล้วละอ่ะถ้าจะใช้ต้นไม้ถ้าจะใช้ไม้ภายในห้าปีต้องปลูกอะไร ถ้าอยากได้เห็ดละโงกต้องปลูกอะไร
อืม ค่ะ
อยากได้เห็ดน้ำหมากต้องปลูกอะไรอยากได้เห็ดโคนต้องทำยังไงอยากได้อย่างนี้เขาจะมาถามเราเองเพราะว่าสิ่งที่เราพิสูจน์เนี่ยคือที่ดินผมมันจะได้เปรียบมีถนน นะครับมีถนนแล้วก็ ชาวบ้านประมาณเกือบเกือบครึ่งตำบลเนี่ยต้องผ่านถนนหน้าบ้านผมแล้วผมก็จะทำโชว์ให้เขาดูครับทุกคนก็ขับมอเตอร์ไซค์ผ่าน ขับอีแตนผ่านเขาก็จะชะโงกเห็นเราทำตลอดเวลา พอสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเขาเริ่มสนใจเขาจะแวะมาถามเลย ก็เป็นการขับเคลื่อนงานแบบง่ายๆคือทำให้ดูแล้วก็ให้ให้เห็นผลความสำเร็จที่เราทำนี่เป็นสิ่งที่ที่ง่ายที่สุดในการชวนคน
ค่ะ ค่ะ ก็น้องปรีชาได้เล่าให้ฟังแล้วนะคะว่า ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เราสามารถทำได้หมดถูกไหมคะแล้วก็ถ้ามีความตั้งใจก็ลงมือทำทำแล้วเห็นผลพอเห็นผลปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกให้แล้วก็มีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะวันนี้พื้นที่ของน้องปรีชาสามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับพวกเราได้อีกนะคะว่าวันนี้ค่ะถ้าอยากจะปลูกต้นไม้ที่ต้องการใช้ห้าปีจะต้องปลูกอะไร
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าถ้าปลูกต้นไม้ให้ได้ใช้เวลาสักใช้อีกสามปีจะต้องปลูกอะไร
ครับ
นะคะหลายท่านอาจจะบอกว่าต้องปลูกจนถึงถ้าห้าสิบปีจะใช้
ใช่ครับ
นะคะจะต้องทำอะไรอย่างนี้เป็นต้นเท่านั้นยังไม่พอนะคะยังเป็นการกำหนดได้อีกว่าอยากจะกินอะไรนะคะถ้าอยากจะกินเห็ดโคนนะคะจะต้องปลูกอะไรถ้าอยากจะกินเห็ด
ใช่ครับมันเป็นเป็นการวางแผน ใช่ อ่าต้องปลูกอะไร เห็ดละโงก
เห็ดละโงกจะต้องปลูกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะน้องปรีชาก็ได้สะท้อนตัวอย่างให้เห็นจริงๆนะคะว่าอนาคตเนี่ยเรากำหนดได้ด้วยมือเราจริงๆค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณน้องปรีชานะคะ เดี๋ยวจะ
ครับผม
มีอะไรอีกรอบสองนะคะ